ครับสปอร์ตรู้แล้วฟังหมดแล้วครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
พบกับรายการ Insight eSport รายการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจและเปิดมุมมองต่างๆ ที่เกี่ยวกับเกมกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ ติดตามได้ทุกวันพุธเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ทางททบห้า กดหมายเลข ห้า และ Facebook Fanpage ที วี ไฟว์ เอช ดี Online
ฟังชัดๆ ถนอมจัดให้
อาทิตย์
ได้ที่ประชุมคณะอนุกรรมการหลักประกันมีมติเห็นชอบทุกเสียงค่ะ ถ้าไม่มีพี่ถนอมกับรายการฟังชัดๆพี่ถนอมจัดให้ คุณครูก็ไม่มีวันนี้ค่ะ
ช่องห้ารวมใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
มันสนั่นเกาะภูเก็ตป่าตองไฟท์ไนท์ศึกมวยไทยนานาชาติส่งเสริมการท่องเที่ยวพฤหัสบดีที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้เฉิมเอกกำนันจิรวัตรจอมฝีมือแดนสตอปะทะแอนดี้เมเซนเซเยฟขาโหดจากยูเครน อานินเมตากับปั้นแดงประตาดวลกาเบรียลเดวิดอเมริกันพันเดือด แสงจันทร์ก่อศักดิ์เจริญสาวใต้สายบวกพบสาวมาเลเซียขาลุยเจริรินชาญพร้อมคู่มวยสุดระทึกใจอีกเพียบททบห้าถ่ายทอดสดจากเวทีป่าตองบ็อกซิ่งสเตเดียมพฤหัสบดีนี้สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
แล้วหมดแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับมาติดตามข่าวเที่ยงกันได้ใหม่เที่ยงครึ่งครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือ ร้องเรียน ร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมาย โทรได้ที่สายด่วน ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งห้า เก้าห้าห้าหนึ่ง ถึงสาม หรือ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ เอส ที วี ห้า ทุกความเดือดร้อน เราพร้อมช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับผู้กองอุมาเกษตรพืชผลและรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์มาแล้วนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงครึ่งมาติดตามกันค่ะใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนอย่าได้แต่ทุกข์ใจนะถ้าหากว่าเราพยายามที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแล้วแก้ไม่ได้จริงๆนะรีบโทรศัพท์เข้ามาที่รายการตอนนี้เลยค่ะสามหมายเลขนะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สาม นะทั้งสามหมายเลขนะเจ้าหน้าที่ของเราพร้อมรอรับสายนะจะได้แบ่งเบาความทุกข์ของพี่น้องประชาชนหรือว่าจะติดต่อกันนะผ่านทางไลน์ไอดีนะฮะหยิบมือถือสแกน คิว อาร์ โค้ดที่หน้าจอได้เลยค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ชมเรื่องแรกเราจะไปช่วยพี่น้องนะคะชาวบ้านที่ห้วยแถลงค่ะบอกว่ามีคนนำพื้นที่สาธารณะเนี่ยนะไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวและที่สำคัญพื้นที่ดังกล่าวนะเป็นที่ตั้งของปราสาทหินบ้านหลุงตะเคียนด้วยเรื่องนี้นะเขาบอกขอที่ดินสาธารณะคืนเถอะไปติดตามกันนะคะแล้วก็เรื่องที่สองค่ะเป็นเรื่องของอาหารเสริมนะใครที่ชอบสั่งซื้ออาหารเสริมมาทานระวังนะอันตรายเกิดขึ้นได้กับร่างกายและอาจจะเป็นถึงชีวิตด้วยก็ว่าได้นะคะต่อเนื่องที่ประเด็นเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องของโบท็อกซ์นะใครก็ไม่อยากหน้าย่นหน้ามีริ้วรอยไปฉีดโบท็อกซ์ระวังนะเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าโบท็อกซ์ปลอมขายไปทั่วประเทศแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะท่านผู้ชมยังมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนบ้านบุกรุกที่สาธารณะนะทั้งหมดนี้ในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราจะนำเสนอแน่นอนค่ะโดยเรามีในส่วนผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมาคอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยนะท่านเป็นรองประธาน มัญญาสภาทนายความนะของสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะอาจารย์มโนทองปานค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์มโนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะแหมดีใจที่อาจารย์มโนมาเพราะเรื่องเยอะมากเลยนะวันนี้
ครับ
นะคะเรื่องแรกนะท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของชาวบ้านที่อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาค่ะชาวบ้านก็บอกว่าในพื้นที่เนี่ยมีปราสาทหินเรียกว่าปราสาทหินบ้านหลุงตะเคียนนะแล้วก็ชาวบ้านเขาก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ทำกิจกรรมต่างๆนะเวลาที่มีวันสำคัญและปรากฏว่าอยู่ๆก็มีคนมาตั้งเป็นอาคารคล้ายกับสถานปฏิบัติธรรมนะโดยอาคารดังกล่าวเนี่ยนะคะค่อมโบราณสถานด้วยนะชาวบ้านว่าอย่างนั้นและชาวบ้านเองเขาก็พยายามที่จะหาหน่วยงานเนี่ยนะคะเข้ามาดำเนินการตรวจสอบนะจะได้แก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ซึ่งในการดำเนินงานเนี่ยใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานมากๆและยิ่งไปกว่านั้นชาวบ้านเขาบอกยังมองไม่เห็นอนาคตเลยว่าตกลงเนี่ยที่ตรงนี้เนี่ยจะได้คืนให้กับแผ่นดินได้คืนให้กับชาวบ้านไหมนะคะเพราะมีคนอ้างกรรมสิทธิ์จะไปออกโฉนดด้วยเรื่องนี้แท้จริงอะนะคงต้องมาพูดคุยและหาทางออกร่วมกันค่ะตัวแทนชาวบ้านนะมาที่รายการเราร่วม ยี่สิบ คนได้นะคะแล้วก็มาพูดคุยบนเวทีแห่งนี้นะซ้ายมือดิฉันท่านแรกเลยค่ะคุณเบญจวรรณเพียรยิ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะส่วนท่านที่สองนะก็เป็นผู้ก่อตั้งเพจห้วยแถลงนะคะพี่นลินทร์โรจนะวัฒธิกรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นตัวแทนนะฮะรับแจ้งชาวบ้านมาด้วยนะ
ค่ะ
ส่วนท่านที่สามนะคะก็เป็นหน่วยงานภาครัฐค่ะคุณนักปราชญ์จี้กระโทกนะฮะนิติกรชำนาญการพิเศษนะฮะเป็นผู้ในการกลุ่มอุทธรณ์สำนักกฎหมายสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมหรือว่าสป กนั่นเองสวัสดีทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค่ะ ฝากถามพี่เบญจวรรณก่อนเลยนะอาจารย์มโนช่วยกันเลยนะอาจารย์พี่เบญจวรรณเห็นบอกว่าในส่วนอาคารปฏิบัติธรรมดังกล่าวที่เข้ามาสร้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะค่อมโบราณสถานเนี่ย
ค่ะ
เขามีเอกสารสิทธิ์อะไรไหมคะพี่
หลังหลังจากที่ชาวบ้านพบเจอนะคะก็ก็สอบถามกัน
ค่ะ อืม
ว่าเขาไปขออนุญาตใครนะคะก็เท่าที่ถามถามกันมาก็คือว่าไม่มีการขออนุญาตใดๆทั้งสิ้น
สร้างเลยเหรอคะ
สร้างเลยค่ะคือแทรกเข้าไปในตัวโบราณสถาน
ค่ะ
แทรกเข้าไปนะคะแล้วก็จะมีสิ่งปลูกสร้างนอกจากว่าอาคารที่สร้างเหมือนสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ยังมีบ้านเรือนคล้ายๆกับรีสอร์ท เต็มไปหมดเลย
และเห็นบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทางกรมศิลปากรเองก็ได้มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้ที่ บุกรุกเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วในส่วนของการดำเนินคดีดังกล่าวที่กรมศิลปากรไปฟ้องร้องนี่เป็นยังไงบ้างคะพวกเราพอทราบไหม
ก็พอทราบตอนนี้ก็จะฝากให้คุณพี่นรินทร์
อยู่ที่ ค่ะอยู่ที่ตอนนี้ ตำรวจนะคะของสภ.เมืองพลับพลาท้องที่ก็ได้สรุปสำนวนสั่งฟ้องทั้งคดีที่กรมศิลปากรแจ้งความนะคะต่อผู้กระทำผิดต่อพรบโบราณสถานไปที่อัยการจังหวัดพิมายแล้วค่ะคดีที่สองก็คืออบต.หลุงตะเคียนโดยนายธนุศักดิ์อยู่สิริบูรณ์นายกอบต.หลุงตะเคียนก็ได้แจ้งความฐานบุกรุกที่ดินสาธารณะค่ะท่าน
ค่ะ
ก็ตำรวจก็สรุปสำนวนสั่งฟ้องไปที่อัยการจังหวัดพิมายแล้วเช่นกันค่ะ
ถ้าจะว่าไปแล้วนะท่านผู้ชมอาจารย์มโนก็มีความคืบหน้าอยู่นะคดีความก็เดินหน้าอยู่แต่ถึงกระนั้นตัวคนที่เขาเข้าไปครอบครองเขาก็ยังอยู่ปกตินะคะ เอาละคราวนี้อยู่ปกติเราก็ต้องคงไปดูนะฮะในส่วนของสปก.ด้วยสปก.เนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าเป็นพื้นที่ที่สปก.เคยเข้าไป ชี้เขตอยู่ใช่ไหมฮะตกลงใช่พื้นที่สปก.ไหมท่าน
ครับขออนุญาตครับก่อนอื่นขอเล่าประวัติพื้นที่นี้นิดหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยที่ดินบริเวณนี้เป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับตามกฎกระทรวงฉบับที่สองห้าแปดพศสองพันห้าร้อยสิบชื่อป่าพิมายนะครับต่อมามีการแก้ไข โดยการเพิกถอนป่าพิมายบางส่วนนะครับตามกฎกระทรวงฉบับที่เจ็ดเจ็ดแปดพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับซึ่ง ในเวลาต่อมานะครับ เราก็ได้มีการตราพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตปฏิรูปที่ดิน
ค่ะ
นะครับ ครอบคลุมทั้งอำเภอ ห้วยแถลงนะครับซึ่งครอบคลุมพื้นที่บริเวณนี้ด้วยในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ที่ดินบริเวณนี้จึงอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เป็นต้นมาครับผม
อ๋อค่ะ
ต่อมาเนี่ยมีการจำแนกเขตการใช้ประโยชน์ครับโดยจำแนกให้ที่ดินบริเวณนี้ครับเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมทำการเกษตรนะครับตามมติครม.วันที่สิบและสิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในการประชุมครั้งที่หกทับสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ยครับก็มีมติอนุมัติให้นำมาดำเนินการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งใน วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับสปก.ได้เข้าไปทำการสำรวจรังวัดนะครับ ก็ได้เข้าไปตรวจพบพื้นที่นี้นะครับโดยการนำชี้ของผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้นชื่อนายเอี้ยวนะฮะ
ค่ะ
นำชี้ว่าที่ดินบริเวณนี้ครับเป็นที่สาธารณประโยชน์นะครับ
ตั้งแต่ปีสามหกเลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ปีคศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบหก
ค่ะ
การรังวัดเนี่ยครับอาศัยอำนาจตามความในพรบมาตรายี่สิบเจ็ดครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งท่านหัวหน้าท่านบอกว่าที่ดินที่บอกว่าเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์
ในเขต ครับผม ครับ
แล้วก็มีปราสาทอยู่ด้วยถูกต้องไหมฮะก็คือบริเวณที่ดินแปลงเดียวกันกับที่มีปราสาทอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ รังวัดออกมาเป็นที่ดินแปลงเลขที่